สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ สวัสดีนะครับ FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ ทักทายพี่น้อง FC นะครับ คือยามเช้าครับพี่น้องนะครับ ก็ จะพาพี่น้อง FC นะครับ มาดูครับว่า ผมจะ ปีนขึ้นไปเอา ใบซ้ำสาพี่น้อง ที่อยู่บนหลังคานะครับ จะให้ FC ดู อุปกรณ์ผมก็เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ นี่ผมก็ยืนอยู่บนบันได อาชีพนี้ไม่มีวันตกต่ำพี่น้องอาชีพที่ผมเห็นตกสูงแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ใบไม้ก็ อยู่บนหลังคาครับนี่ ทิ้งไว้นานๆหลังคาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องผุผุพังพัง นะครับ ดูครับใบไม้ เยอะนะครับ แต่เขาบ่เอาออกพี่น้องมองนี่นี่ครับสิหัวได้นี่ หัวลงไปปุ๊บน้ำซึมลงไปนะครับ ฝ้าก็ทะลุฝ้าก็พังนะครับมื้อนี้ก็สิมาหัวในเพิ่นครับ นี่เราปูผ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีบันได นี่ครับ บันไดขึ้นไปกวาดนะครับ นี่อุปกรณ์ผมก็มัดมาอย่างดีครับ มีไม้แล้วก็คาดนะครับ ใช้มือเสือไม่ได้นะครับ มือเสือนี่มันสี กอว่าได้พี่น้องนะครับ มันไม่ดีมันคาดนะครับ แล้วก็กระสอบ นี่ก็ได้ออเดอร์มาพี่น้อง ได้ออเดอร์ใบซ้ำสานี่แหละ หากระสอบครับมื้อนี้ก็สิกวดไปขายพี่น้อง กวดไปขายเพราะได้ ซื้อแนวอยู่น่ากินไปนะครับ นี่ก็เป็นอาชีพ ที่สุจริตอีกอาชีพหนึ่งแหละครับเนาะนะครับทำความสะอาดหลังคาไปด้วยก็ได้ใบไม้ได้มีรายได้ไปด้วยครับ นี่นะครับก็จะเป็นใบไม้พี่น้องที่ กวาดลงมานะครับ จากหลังคานะครับ อุปกรณ์นี่แหละก็มีไม้ไผ่นี่แหละ นะครับกับขาด อย่างงามพี่น้องอย่างงามเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆครับนี่ดู ใบซ้ำสาพี่น้อง หมักแล้วเรียบร้อยนะครับ หมักแบบธรรมชาตินะครับ พร้อมเอาไปใช้งานนะครับ ดูสิ เป็นสันเป็นสันนะครับ เดี๋ยวจะมากรอกเป็นกระสอบครับนะครับ ก็คือทั้งหมดจะ5กระสอบนะครับ ก็น่าจะได้เกินนั่นแหละครับนี่นะครับ น่าจะเกิน5กระสอบแล้วนะครับ ครับนี่ก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว FC ครับนี่5กระสอบนะครับ ใส่ตะไบซ้ำสางามๆนะครับ เดี๋ยวก็จะกวาดอีกพี่น้องฟังนะครับ ก็จะเอาให้มันสะอาดไปเลยนะครับ กวาดแล้วก็สะอาดพี่น้อง เวลาฝนตกมานะครับ น้ำก็ไม่ขังนะครับ หลังคานี่ก็ ใส่ได้โดนนะครับ ไม่ผุไม่พัง ครับนี่ก็เป็นอีกกองหนึ่งครับพี่น้องนี่มากวาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเยอะเหมือนกันครับ มีแต่ใบสวยๆนี่แหละครับทำตลอดพี่น้องทำทุกวันนะครับ เนี่ยทำยังไงถึงจะได้ขายนะครับ ก็คือเราต้องทำทุกวันนะครับทำจนให้ลูกค้ารู้เลยครับ แล้วก็มั่นใจว่าเขาขายสิ่งของสิ่งนั้นนะครับอยู่นะครับ ถ้าพี่น้อง FC บางคนที่ว่าโอ้ย สิปลูกแล้วก็ขาย การที่จะวางแผนปลูกนะครับ แล้วก็จะขายเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่า มันสิท้อก่อนพี่น้อง หาเก็บจังซี่แหละพี่น้องไปขายก่อนนะครับ แล้วเมื่อมีตลาดก็ค่อยปลูกเสริมเอาครับนะครับ บอกไว้เลยครับว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดี มันจะบำรุงดินบำรุงพืชไปด้วยในตัวนะครับสำหรับพวกใบก้ามปูหรือว่าใบไม้หมักนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณครับ